ข่าวร้าย โทรศัพท์ตายพี่น้อง
โอ้บ่ทันได้บอกเนาะ เอาให้พี่น้องเบิ่ง
ใช่เอามาโซ่เบิ่ง
เอามาอยู่
โอ้ไปถามเบิ่งอยู่อั่น
อันอันนี้ไปแต่รอบก่อนเนาะเราเราตอนเราไปไทยเนาะ
มันรับเลย
แม่น อันนี้คือรอบที่สอง รอบแรกอะตอนอยู่กรุงเทพเนาะ
เป็นขาวๆบ่หรือหลับไปเลยจั่งใด
ตัวนี้ดำ
รับไปเลย
ลำ
มันเคยดำไปอุบลเมืองนั้นมันก็ดำ
บ่เทื่อหนึ่งอะมันขาวเนาะอยู่กรุงเทพเนาะที่เราไปซ่อม
อืม อืม
มันเป็นหน้าจอมันขาวหมดเลยนะแต่
ตัวนั้นยังไข้ได้มันร้อนมันจั่งเป็นถ้ามันเย็น
อันนี้คือกัน อันนี้มันก็เป็นอยู่มันเป็นแมบแมบมันได้สองล้านหนึ่งแสน
สองล้านหนึ่งแสนคนละล้าน
ก็ได้คนละคนละล้านห้าสิบพันเออ
ห้าสิบบาทครับ
เด้
อืมขอบมุกขอบใจหลายๆเด้ออ้ายขอให้
โอ้มีตัวนั้นอยู่
มีแต่ความสุขหลายๆเด้ออ้ายเด้อ
โอ้ไปเพิ่นมาแต่เบิ่งหนังกับผู้ใดน้อ
ทางนั้นก็เบิ่งหนังพู้น
สูตรต่างๆกับสูตรจำปาสักแล้วก็สูตรสาละวันอ้าว
ส่ำใดเนาะ
มันสิคือกัน แล้วก็ว่าไผสิมักกินแบบใด
นี่อะ
ตามตาม
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกราบทักทายสบายดีเนาะพบพ้อกับเบา Khamseng บ้านนาพี่น้อง
สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้อยู่ปากเซเนาะพี่น้องเนาะก็หลังจากกินเลี้ยง หรือว่าซุมแซวแม่โพง
เขาดาวบ่
วันต้อนรับปีใหม่วันเคาน์ดาวน์เนาะก็พาพากันมากิน
วันนี้เอาสอง
ข้าวปุ้นแจ่วขิงเนาะพี่น้องเนาะขนมจีนแจ่วขิงอิหยังนี่แหละพี่น้องพาน้องๆมากินเนาะก่อนน้องๆสิกลับ กลับบ้านเนาะ
กลับบ้าน
มื้อนี้ก็วันที่วันที่สาม
สอง สามหรือ
สองบ่
ที่สอง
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 เออ
<laughs> วันที่สองเนาะพี่น้อง
วันที่สองเนาะ
ก็มื้อวานก็กินเลี้ยงเนาะกินฉลองวันอันนั้นแหละ
ว่า
วันเขาดาวน์หยังนี่แหละก็เป็นครูเป็นครูเนาะพี่น้องเนาะมานอยู่บ่
บ่มัน
มีครูอยู่บ่โอ้ยน้อยเด้
คือทุกปีอะ
คือทุกปี <laughs> ปีใดปีใดก็มีแต่ผู้เดียวเนาะ
อืม มาเด่นมาเด่นนำอ้ายซื่อๆก็อ้ายเหงาเนาะ
แม่นส่วนน้องๆมาแต่บ้านพู้นแหละเพราะว่าอยู่บ้านก็จักสิอันน่ะจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะแต่ละปีก็อยู่บ้านเนาะแต่ว่าปีนี้ก็
เออ งาน
อยากเปลี่ยนเบิ่งอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งก็เลยพากันเข้ามาปากเซเนาะพากันเข้ามา
แต่อยู่บ้านมัน
เขาดาวน์อยู่พี่
มันบ่ครบทีมบ่ครบอันนี้ก็เลย
บ่าวสุกพวกทีมงานอ่าน้องอาน้องอันนั้นก็หนีเบิดเนาะไปอุบลไปเขาน์ดาวน์อยู่อุบลก็เลยบ่ค่อยมีไผ
โอเค
CEO บ่อยู่ก็พากันแตกไปไปมันพาน้องๆมากินข้าวปุ้นแจ่วขิง.
พี่น้อง
ดีเนาะเรามาพอดีมันบ่มีคนเงียบพอดีเราถ่ายคลิปก็มันก็บ่บ่นนะ
ตอนเที่ยงคนสิหลาย
เอ้อ ตอนเขามากินข้าวเที่ยงเขาพักพวกพนักงาน
ก็พี่น้องสิมาเว้าเรื่อง อ่า ข่าวร้าย ประมาณจักจักมื้อแหละ เรื่อง อั่น CkhamSeng
โอ้บ่ทันได้บอกเนาะ
โทรศัพท์ตายพี่น้อง
เอาให้พี่น้องเบิ่ง
ใช้เอามาโชว์เบิ่ง
เอามาอยู่
โอ้ไปถามเบิ่งอยู่อั่น
อันอันนี้ไปได้รอบก่อนเนาะเราเราตอนเราไปไทยเนาะ
มันดับเลย
แม่น อันนี้คือรอบที่สอง รอบแรกอ่าตอนอยู่กรุงเทพเนาะ
เป็นขาวๆบ่หรือลับไปเลยจั่ง
ตัวนี้ดำ
ดับไปเลย
ลำ
มันเคยดำ ไปอุบลเบิ่งนั้นมันก็ดำ
บ่เทื่อหนึ่งอะมันขาวเนาะอยู่กรุงเทพเนาะที่เราไปซ่อม
อืม อืม
มันเป็นหน้าจอมันขาวหมดเลยนะแต่
ตัวนั้นยังไคไดมันร้อนมันจั่งเป็น ถ้ามันเย็น
อันนี้คือกัน อันนี้มันก็เป็นอยู่มันเป็นแวบๆแวบๆมันโดนโดนมันเป็นเทื่อ
ดิ้นจนร้อน ดิ้นจนแบ
บัดแล้วมัน
โอ้ตัวนี้เด่นยังบ่ทันเปิดได้บ่นี่
ตเบิด
บ่
บ่
มันแชตแชตเข้าอิหยังก็ได้เบิดได้ยินเบิดเสียง
ตัวนี้เปิดบ่ได้
แต่ว่าจอมันดำนะ
เออ
มันก็เป็นคือแต่ก่อนแหละ มันเป็นดับๆติดๆติดๆดับๆเออ
เอ้อบ่ได้เป็นหยังหรอกเป็นคือแต่ก่อน แต่ว่าเรื่องซ่อมก็
ก็คือเราเป็นชุดก่อนน่ะเป็นอยู่กรุงเทพเนาะ ตอนไปหาน้องน้องแล้วก็ไปตอนนั้นซ่อมสองพันห้าเนาะอยู่กรุงเทพเราซ่อมอยู่
แม่น
อั่น ร้านอันนั้นเดะ ร้าน
อืม
ห้างใหญ่นะ แต่อยู่ปากเซนี่ CkhamSeng ไปถามมาแล้วเนาะ มันถูกอยู่ห้าพันพี่น้อง ห้าพันบาท ค่าซ่อม ซ่อมซื่อซื่อแต่บ่ได้เปลี่ยนจอเดะพี่น้อง
แต่ว่าอันนั้นใด กำหนดอันนั้นเรายังแบบว่ายังสองเดือนหั้นมันหักค่าประกันเขาหั้น เราสิเอาไปบ่อนเราซื้อได้อยู่บ่
ยังบ่สองเดือน
มันเบิดแล้วปีหนึ่ง
ยังสอง
เบิดแล้ว
ยังเดือนกุมภาจะซื้อหั้น
ปี ปีเดียว
อันนี้หาก็เดือนมังกร
จะมันสิยังอิหยังก็ตามคันว่าประกันมันยังเอาไปเขาก็อันนี้ให้เราคือเก่าหั้นแหละ
บ่
หรือว่าเราเคยซ่อมมาแล้วย้านเขาแบบ
เออ หั้นแหละตัวนี้แหละ
ย้านเขาแบบถ่ายรูปไว้เดะ เครื่องคันเขาอันนี้เขาถ่ายรูปอิหยังไว้
ย้านว่าเราไปซ่อมบ่อนอื่นมาแล้วเขาอันนี้
เราเคยซ่อมบ่อื่นมาหาเขาแล้วเขาแบบ
เขา
ก็สิ
เขา
บ่รับประกันซี้
เว้าเขาก็สิซ่อมไล่เงินคือเก่า
เขามีทริกของเขาหั้นแหละว่าเขารู้ว่าเราเคยซ่อมบ่อนอื่น
อืม
ก็มันเสียมามันเล่นบ่ได้มาโดนเติบแล้วพี่น้องเป็นอาทิตย์แหละ
หั้นแหละ
ก็บ่ได้ใช้เนาะก็ใช้เครื่องน้องรัฐไปก่อน เครื่องของของ CkhamSeng ก็ใช้บ่ได้เนาะ
ใช้เครื่องใหม่อีกได๋
ตอนนี้หั้นติดต่ออ้ายดอนเนาะ เพราะว่าอ้ายดอนหั้นโทรศัพท์เลาของเมียเลาเนาะ ของเอื้อย
ของเรา
ของเราเรา
ของ
เอง
เองสิบสามแม่
เลาเองบ่ เลาก็เป็นเนาะเลาก็มาซ่อมอยู่ปากเซแหละ คือกันพี่น้องห้าพันคือกันเนาะ ก็เลย CkhamSeng ก็บ่มีเงินแหน่ก็เลยว่าหยุดไว้ก่อนเนาะ ตอนนี้ติดต่อ อั่น มีช่างช่างผู้หนึ่งอยู่เมืองคง เลาว่า
มีสาม
ซ่อมนี่บ่แพงเลาว่าบ่แพงถือว่าลดกันหลายแรงจากจากปากเซนี่จากบ่อนบ่รู้คือกันปากเซเราก็ไปถามบ่อนเดียวเนาะ
อืม
เขาก็ว่าห้าพันแต่ว่าเราต้องไปเลาะถามหลายหลายบ่อนบ่รู้คือกันเนาะว่าย้านย้านมันถูกก็มีเนาะ
อืม สองสามพันก็มี
อืม
แต่เราบ่ทันได้
ส่ำสอง
ก็เลยบ่ได้ไป
ไปถ่าย
พันกว่าก็สิพอแปลง
ถ่าย
อืม
อยู่ดอก ส่ำเก่าเนาะ
แม่น
อันนี้ห้าพัน
ส่ำสองสองสามพันก็โอเคเลย
สามพันลงมาจ้ะ
สิบสาม Pro Max พี่น้อง มันมักเป็นหลายเนาะแล้วก็มาถูกโทรศัพท์ Khamseng ซ้ำซวยพอดีบ่มีเงินซ่อมพอดี ถ้าว่าซ่อมอยู่นี่บ่ได้ก็สิเอาไปอุบลพี่น้องไปซ่อมอยู่อุบล มันน่าจะบ่บ่แพงเท่าปากเซปานใดดอก น่าจะหลุดกันอยู่ดอกพี่น้อง
อืม
ประมาณวันที่ซาวซาวนิดนิดสิได้ขึ้นอุบล
ป๊า
เพราะว่ามีมีเวียก
เจ้าคือสิอยู่โดนแท้ เอาข้อยเห็นเดะ
เพราะว่า
แบ่งกันคนละครึ่ง
วางแผน
แบ่งกันคนละครึ่ง
วางแผนกับหลายหลายคนว่าสิพากันไปอิหยังไปหลิ้นทางเหนือวันที่ซาวซาวนิดนิดไป
เออ อยากไปภูทับเบิก ไปเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์อิหยังนี่แหละ เขาค้อเพชรบูรณ์
แม่น
โอ้
แต่ว่าเว้ากันแต่บ่รู้ว่าสิได้ไปแท้หรือบ่
ยังแล่นพาสปอร์ตอยู่
ก็เบิ่ง
เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปแล่นพาสปอร์ต เพราะว่าได้มาเบิดแล้วเอกสารอิหยังก็
อือต้องไป
เออเฮ็ดเฮ็ดพาสปอร์ตใหม่
เป็นแบบฟอร์ม
พาสปอร์ตอ้ายเบิดเลยเดะ ถิ้มเลย
เออ
เบิดอายุ
แล่นใหม่เบิด เพราะว่าเอกสารอ้ายมันเปลี่ยนใหม่เบิดก็ต้องแล่น แล่นนับหนึ่งใหม่
โอ้
มันก็คือยังใหม่อยู่เนาะโทรศัพท์ก็ได้
อ้าวมันสิเป็นอิหยังมันก็ใหม่โลดแหล้ว
คันว่าเป็นจั่งซี้เนาะ iPhone
บางอันบ่ใหม่บางอันก็บ่แน่
ไปแปลงก็ยากข้อยอุกใจ
เออ
ของข้อยสากบ่เข้านี่ข้อยปวดหัวโลด
แพง
บางอันสากบ่เข้า ว้าย
โอ๊ยเป็นก้นมันยังว่าบ่แพงปานใด
ตายตาย
แบบมันนับมันมืดไปเลยหั้นติ
บ่แบบ บ่จักสิไปแปลงหั้นนะ คันเราสิเอาเข้าร้านนอกบ่แม่นช็อปมันก็ย้านโทรศัพท์
ก็ ย้าน
เออ
บ่เคยแกะหั้นนะ
อืม
ย้านเดี๋ยวนี้ย้าน
ย้านมันมันเป็นแล้วมันมันเสียหนัก
เอ้อ
ย้าน
ย้าน
เขาเอาอะไหล่ของแท้ไป
ย้านเขาเฮ็ดบ่ดีก็ปานนั้นแหล้ว
ปานนั้น
ย้าน เพราะว่าบ้านเราหาร้านซ่อมยากเนาะ พี่แสง
มันบ่มีศูนย์แบบ
แล้วก็มี
คืออยู่ไทยหั้นนะ
อ่า อยากออกมาขอบคุณเนาะอ้ายชาย
บ่ต้องเอ่ยเด้อ
ส่งเงิน ส่งเงินมาให้
เป็นคนลึกลับ
หนึ่งร้อยเมื่อคืนนี้ส่งเงินมาให้ แบ่งกันคนละห้าสิบกับน้องชาย
ถูกเลข
เพิ่นเหรอ อุ๊ยน้ำลายเฮ้ยอีกแล้วเฮ้ย
ขอบใจเด้ อ ขอบใจอ้ายทาง USA นะ
แม่น อ้ายคนหล่อซะเอิ้น
อ้ายคนหล่อซะ
เออ
ขอบใจหลายๆไลนำเลาสองเทื่อแล้วได้สองเทื่อนี้อยู่
แม่นบ่
แม่นเนาะ
แม่นน้องน้อย
อ้าว แต่ว่า
น้อย
พวกจะมาแต่กรุงเทพแม่นบ่
มาแต่กรุงเทพเด้ อะ
ข้อยก็เคยได้นำเลาได้อ้ายแสงเลาเอาไปให้
เออ อืม เมื่อคืนนี้อั๋นบ่อยู่
ปานนั้น
เพราะว่าเมื่อคืนนี้เขาไลฟ์สด คันซั้นก็อั๋นน่าสิได้นำหั้นนะ
ไลฟ์สดเมื่อคืน
เออสิเป็นสามส่วนเด้อบัดนี้
เออ สิคนละสามสิบ
แล้วส่วนหลายก็ให้คนละห้าสิบคือเก่า.
เพราะว่าเราก็ส่งให้ทั้งไลฟ์สดนำเมื่อคืนเนี่ยก็ขอบใจอ้ายเลาหลายๆเนาะแล้วก็ขอบใจเอื้อยเอื้อยดอนำเนาะที่ส่งส่ง
แม่น ส่งสั่ง Super Thanks นำ
แม่น
อ่าของขวัญให้
ของขวัญให้
สนับสนุนเนาะว่าซั้นซะไลฟ์สดเมื่อคืนนี้เนาะไลฟ์สดกับน้องๆ
นำมาฟังเพลงของเขา
กับน้อง แล้วก็อ้ายเพิ่นก็ส่งเงินมาให้เนาะคนละห้าสิบห้าสิบดอลเนาะก็ได้เงินเรียบร้อยเลยแหละเนาะแบ่งกันเรียบร้อยเลย
เออ
แม่น
แบ่งครึ่งเลยได้บ่ได้เอาเปรียบเด้อเด้อ
อืมเอาหลักฐานมาเบิ่ง
ได้ สองล้าน
เอออ้าว
อ้าว อ้าว
เป็นเสียแล้ว
ได้สองล้านหนึ่งแสน
สองล้านหนึ่งแสนคนละล้าน
ก็ได้คนละคนละล้านห้าสิบพันเออ
ห้าสิบพันครับ
เด้
อืมขอบมุกขอบใจหลายๆเด้ออ้ายขอให้
โอ้มีตัวนั้นอีก
มีแต่ความสุขหลายๆเด้ออ้ายเด้อ
โอ้ไป เพิ่นมาแต่เบิ่งหนังกับผู้ใดน้อ
กำลังจะเป็นนางพูน
ยังบ่ถึงอยู่เนาะโอ้มีเงินอยู่เด้อโคตรว่าเงินเว้ย
บ่
เบิดเท่านี้แหละ
จกใส่กระเทียม เปิดโตแล้ว
เบิดโตแล้วนี่พอดีแล้ว
ก็ได้ถือโอกาสชวนน้องๆมากินข้าวก่อนน้องๆสิเดินทางกลับอ่าบ้านต่างล่างเนาะชวนกันมากินข้าวปุ้นแจ่วขิงอยู่ในเมืองที่แหละ
ได้เมื่อ ต่างๆเด้อบาดนี้
ถือว่าร้านนี้ก็ดังเลยพี่น้อง
มีมีหลายอย่างอยู่เนาะ
มีหลายอยู่
เออเดี๋ยวนี้เนาะ
เดี๋ยวจักหน่อยจั่งไปตำบักหุ่ง บัดท่าของกินมาก่อน
เดี๋ยวท่าเบิ่งพี่น้อง ตำเองอีกมาหุ่ง
อืม ตำเองก็ได้
โอ
ให้เขาตำก็ได้
้
ทำเองก็ได้ครับเนาะ
โอเคพี่น้อง
โอ้ขอบคุณแนวนี้เด้อพี่น้อง
สูตรต่างล่างกับสูตรจำปาสักแล้วก็สูตรสาละวันเอ้า
แซ่บหลายเนาะ
มันสิคือกัน แล้วก็ว่าไผสิมักกินแบบใด ใส่อีกเห็นว่าก็น้อยโพดน้อยเอ้ย
พอดีแล้วปลาแดก
ไหนปลาแดก
ใส่หลายๆน้ำแจ่วมันฮะ
อะไรบ่ของเด็ก
ใส่ชีวิตเผ็ด
มันเพื่อนอันนี้
เจ้าของร้านน่ะว่าใส่ใส่หลายแซ่บหลาย
แม่นบ่ใส่หลายแซ่บหลายเอ้า
อ่ะ
ป๊อปลานิ่นแล้วก็ให้มาตัวใหญ่เลยพี่น้อง
เอาสูตรกลางเด้ บ่เพื่อบ่เจ้ากินกับข้าวเหนียวนำ
จักหน่อยจั่งไปตำบักหุ่ง
โอ้ น้ำปลาปลาแดก
ถ้าสิเบิ่งเจ้าปรุงข้อยเคยมากินแต่พู้น
บ่
แต่ปีกายพู้น
เขาให้ใส่อยู่บ่
เอาสูตรไผสูตรมันใส่มักอิหยังใส่เบิดโลดนะในหั้นอย่าใส่หลายเด้อเขาคิดเงินเพิ่มเด้อเด้อ
มันมีอันนั้นมีน้ำปลา น้ำปลาบ่มี
แต่อิหยังให้ใส่ข้อยสิบีบใส่มันเบิด
ใส่สองบ่วงเด้ออัน
น้ำมันหลายเนาะ
พองเอาใส่บวงเอา คนคนคนแล้วก็ซิมเบิ่ง
สิปรุงเองบ่ปรุงให้
ค่อยปรุงเอง
ค่อยๆมา
เออหลายอยู่นะข้อยกินบ่เป็นดอก
อือฮึคันปรุงบ่เป็นแล้วแหละโลดใด
แม่นบ่
อืมบ่เป็นตากินโลดใด
คือกินน้ำมันต้มปลาป่น
ป่นปลา
เออ
ปลาป่น
น้ำต้นปลาต้มปลาไปแล้วเราสิป่นหั้นนะใส่แต่
อืม
บ่คน
ปลาแดก อืม
อ่ะเดี๋ยวมาปรุงเนาะปรุงแล้วว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องมาปรุงนำกัน
มาเบิ่งตอนปรุง
ใส่ว่าบัด
เออ มันได้แต่บ่ได้แล้วก็ใส่เลย นี่แล้วแล้วทุกคน อันนี้ถ้วยน้องรัดเนาะ อ้าว มาทางนี้เบิดบ่ได้ <laughs> เป็นจั่งใด
แซ่บ
กินจนบ่ปากบ่เว้าบ่ถ่ายคลิปทุกคน
ปรุงบัดเดียวแซ่บเลย
นี่น้อยแซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บแน่นอน
จั่งใดผักเพิ่นก็ใส่เป็นก้านพู้นใด
จากนึกว่าเขาให้มาใส่
อันเด็ดมันก็บ่แซ่บแหล้วเขาเฮ็ดมาแนวนั้นกินแนวนั้น
กินเป็นตาแซ่บแท้บ่าวน้อย
อ่ามาเด้อพี่น้องเอ้ย
ป๊าด
เขาตาจักได้เลยเลย
แม่นเนาะมันต้องใช้อันนี้หลายหลายเนาะ ขิง
อืมใส่ขิงหลายหลาย
แม่น
ขิงเราบ่อยากเผ็ดปานใด
มันขึ้นแล้วมันเผ็ดแบบคักโลดนะ
จ้ำให้ข้อยแหน่ติจ้ะอ้ายก็สั่งข้าวเหนียวมานำทุกคน ว่าสิตำบักหุ่งบ่ส่งเลยตำแหละ
หนึ่งปลา มีไก่มีซี้น
ปิ้งอันนั้นลวกคันไทนาก็มีได้ปิ้งสับปะก็มี
บ่
เอ้าจับให้จ้ะไปสิกิน
โอ้หมดหมดเลย
โอ้คือบ่จับกล้องให้บัดนี้
เดี๋ยวตัดมาใส่จังซั่นเนาะซ้ำอีกกระปุกเนาะ
เป็นแจ่วขิงมันเป็นสิบ่แซ่บเลยมันกินกับผักลวกมันบ่แซ่บเนาะ
แต่อันนี้ไม่ได้เสร็จ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินนำกันเด้อแซ่บๆเบิ่งปลาเผาก็ต้มใหญ่มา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 
มาเด้อพี่น้อง
แซ่บนำกันพี่น้องตลาดนางเมืองเดี๋ยวตลาด
ไปพี่น้องถือว่าเรียบร้อยเนาะก็
หลายมื้อ
สามแสนเก้าพันกีบก็หารกันพี่น้อง
อันนี้หอยซะ หอยมันของหลาย
หารกันคนละหาคนละสิบไปเดี๋ยวเรากินแล้วก็สิพากันเดินทางกลับ กลับห้องเราพู้นแหละ แล้วจั่งไปเพราะว่าขี่รถน้องชายมาเดะ ให้น้องไปส่งอยู่ห้องก่อนแล้วน้องจั่งสิพากันกลับ เพราะว่าเครื่องน้องก็ยังอยู่ห้องอยู่
เอ็ม
ของเราบ่ของเราบ่
โอ้จะขี่รถผู้ใดมานี่น้อย
รถมึงไงคือบ่ขี่บักอันนี้
บักน้อยๆบักอันนี้
ๆรถบ่าวสุกมาขี่รถบ่าวสุกมา อันนั้นสายพานมันติ
สายป่านเก่ามันเนาะ
อันใหม่ติมันซื้อไว้
ซื้อติดไว้
เก่ามันแตกแล้ว
เออ อันเก่าเฮ้ย
จะเอาไปใส่สายผ่านรถของ
เดี๋ยวมันก็หาย
บ่ได้ถือกัน
ถือกัน
เดี๋ยวมันก็หาย
ร้อยหกสิบคือกัน
เออได้
มันซื้อติดไว้เด้เวลาออกทัวร์แล้ว ถ้ามันอันนั้นมามันหายากเดะ นำร้านทั่วไปก็ยากเดะคันบ่ซื้อติดรถไว้
มันเปลี่ยนเลย
มันดัง มันดังมันย้านเดะออกทัวร์ตอนนั้นเดะ
ไปได้แล้วบ่
อย่างอยู่
ไป เดี๋ยวจะพากันกลับห้องพี่น้อง จั่งใดก็ฝากขอบคุณอ้ายอีกเทื่อเด้อ ขอบคุณหลายๆ
ไปหลายๆเด้อ
ไปสิได้แยกย้ายแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้องสบายดีเด้อ。